และวันนี้พี่จะแนะนำสกิลที่พี่ใช้ลง rank และ 4v4 นะว่า พี่ใช้สกิลอะไรก่อนอื่น จะมาพูดถึงตัวละครกับสัตว์เลี้ยงและไอเทมเสริมกันก่อนแล้ว พี่จะมาอธิบายทำไมถึงเลือกใช้ตัวละครแรกที่พี่ใช้ก็คือเคลลี่ตัวที่2แม็กซิมตัวที่3จัสตินตัวที่4โฮเมอร์สัตว์เลี้ยงที่ใช้ฟันโก้และแคลตัสไอเทมเสริมร้านค้าลึกลับทีนี้มาเจาะลึกกันเคลลี่เมื่อวิ่งจะเพิ่มความเร็วให้เราวิ่งไวขึ้นแม็กซิมช่วยทำให้เราลดการใช้ยาและกินเห็ดถึง 25% จัสตินจะสามารถป้องกันได้ 8% ได้หากเรามี EP และนอกจากนี้หากเพื่อนร่วมทีมที่อยู่ในระยะ 15 เมตร หากมี EP ก็จะใช้สกิล นี้ได้ด้วยและนอกจากนี้หากอยู่ใกล้เพื่อนร่วมทีม EP ที่ลดจะเพิ่มให้เราด้วยโฮเมอร์ใช้ในการค้นหาศัตรูบนระยะ 100 เมตร และนอกจากนี้ หากเจอศัตรูโดนจะช่วยลดความเร็วเคลื่อนที่ 40%และอัตราการยิง 40%เป็นเวลา 5 วิแล้ว สร้างความเสียหาย 25 หน่วยด้วยมาพูดถึงสัตว์เลี้ยงกันต่อฟันโก้ช่วยในการไม่ให้ศัตรูยิงเราง่าย และแคลตัสเมื่อยืนนิ่งๆ จะเพิ่ม EP ให้ 100 ไอเทมเสริมร้านค้าลึกลับใช้ในการซื้อ scope 4 และโดรนและ red zone สายฟ้าใน 4v4 จะใช้ในการซื้อกองไฟส่วนปืนที่แนะนำในการเล่นปืนยิงไกลได้แก่พาราเฟล XM8 ฟาร์มาส M4 ส่วนปืนชาร์จที่แนะนำไบสันนัมและ MP5 สไตล์การเล่นสกิลนี้คือสาย support ก็ได้ในกรณีศัตรู มาใกล้เราหรือเราต้องบุกคอยยิงศัตรูไกลๆให้เพื่อนก็ดีในกรณีเพื่อนเข้าชาร์จหรือคอยระวังให้เพื่อน และนี่คือสกิลที่พี่ใช้และต่อจากนี้มาดูการเล่นของพี่ได้เลย
Even though her body look like she full up a ear.